สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เปิ้ลคนขอนแก่นครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ มื้อนี้ผมว่าจะไปตัดหญ้าอยู่บ้านลูกชายหนองเรือครับ ลูกชายว่าพ้ออิหยังบุอยู่สวนโกโก้ มันว่าหลายๆ ว่าซั่น ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน นี่มาตัดหญ้าสวนโกโก้ครับพี่น้อง ได้ลูกชายไปตัดต้นผักเกษตรถิ่ม ยังอ่ะ ใบกระท่อมแต่
โอ้ my God.
อ๋อ ปลูกต้นกระท่อม โอ้ หนอนจอมเหรอ สวนโกโก้ครับ เมื่อกี้เห็นแมงบินตอมหัวพ่ออยู่เด้
ทางไหน
โอ้ มันอยู่ข้างในอยู่นะ เดี๋ยวเอาหมากสุกมันไปเพาะ มันสิเกิดบ่
เห็นบ่มี คือบ่มีควันล่ะ ควันลมมันเลย เราตัดเอาเลย
บ่ตัดแล้ว อย่างแรกมาว่า
แล้วสิว่าไง เขาจะเอาไปกินเลย
เราแพงโตโกโก้แล้วเนาะ
อ๋อ จะว่าตัดตรงตัดโกโก้น่ะ อ๋อ ตัดนี่
ตัดต้นผักเกษตร
ก็มาทางนี้ ถึงไม่ได้เลย บินดูมาเนี่ย แต่ว่าอยู่ทางนี้ละ
หามึงส่องมึงดีๆ มันหลีอยู่เด้ ที่เห็นแมงบินตอมหัวอยู่ตอนตัดหญ้า แม่น
ทางนี้ละ
โอ้ หมากโกโก้เราดกเลยเนาะ
ไปจับถืกฮังไม่ดอก
<laughs> มึงก็เอาถุงเขียวงวบหัวไว้ตัวเนาะ
ไหนวะถุงเขียวสองสั้น
<laughs> นี่ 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 เอานี่ ผ้าสะดำสีดำนี่ คว่ำหัว
เอามา
เข้าความหัว
ตัว
เอาลุยลุยลุย
รีวิวเลย
มา มาไล่ใหญ่อยาก มาผู้ใดจะเปิดก่อน
บ่อัน
เปิดก่อน
ไอ้โค้ไอ้
ปิ้งไก่เปิด
เดี๋ยวฝากกินก่อนดินี่ เอาซิมซิม มาเด้อครับ ห้างมิมครับ ห้างมิม เถิงลง มาเย็นเด้อ เอาซิมซิม มาไล่ใหญ่อยากเฮา
อยากบ่
นี่ละวิธีอีสาน หาห้างเพิ่ม
ไอ้เหี้ยมันควรแสบว่ะ
ผมต้องใส่เหล้าขาว บีบใส่เหล้าขาว โอ้โห กระดกตึ๊บเลย เนี่ย
จิ้มกับขนมปัง
กิน
อันนี้จิ้มกับอันนี้
เออ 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 อะไรกู เออ
โอ้ บักตัวแม่งบ่ถูกงานแม่งบ่
ว่าแซ่บแซ่บ แม่นแม่น ต้องเฮ็ดแบบที่กูเฮ็ด
นี่ไข่มดแดงอะ
ไข่มดแดง ไข่มดแดงบ้านเตี้ยงเตี้ย
ไข่มดแดง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย